สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Bleach กันอีกครั้งนะครับกับผม Mister K วันนี้ครับมีกาชาใหม่เข้ามาครับ ซึ่งกาชานี้เป็นมันคือกาชาพิเศษนะ ซึ่ง สาม ตัวละครที่เด่นๆเลยของกาชานี้ครับคือ โลเซ นี่เลย สาม ตัวนี้เลยคือ ฮันนาทาโร่ครับ แล้วก็มายูริครับ แล้วก็ลูเคียครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้เป็นตัวละครพิเศษฉลองวันปีใหม่นะ ซึ่งได้กลับมาแล้ว ผมมาถึงตัวละครนะกลับมาแล้ว ผมไม่ได้หมายถึงวันปีใหม่นะกลับมาแล้ว <laughs> ซึ่งตัวละครสามตัวนี้มีน้อยคนนะที่จะมีสามตัวนี้ เพราะตอนที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะ มันนั้นออกออกมาชงกับชนกับไอ้เจ้าอิจิโกะร่าง สองพันสิบเก้า ครับทำให้ทุกคนไปเปิดกาชาหาอิจิโกะครับร่าง สองพันสิบเก้า ทำให้ไอ้เจ้าสามตัวเนี้ยคนเลยไม่ค่อยจะเปิดหากัน ตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้วก็กาชานี้มาวันนี้วันที่ยี่สิบห้าจบวันที่ยี่สิบแปดนะ ซึ่งกาชานะกาชานี้มีหกตัวนะครับ ตัวแรกเลยมายูริครับ พลังโจมตี skill ครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวนี้เป็นสายตีระยะไกลนะ แล้วก็ skill killer ครับคือโจมตีมนุษย์แรงขึ้น ซึ่งตัวที่มี skill killer โจมตีพวกมนุษย์แรงขึ้นเนี่ยมีเจ้านี่ตัวเดียวเลยนะ ตอนนี้เลยมีตัวเดียวเลย ส่วน skill ไม้ตายครับ ถ้าใช้ไม้ตายจะติดช็อคครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ส่วน skill ติดตัวครับคือ ลดเวลา cooldown ของ skill ลงครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน ability ติดตัวครับก็มีเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่มฮิตของการตี skill ครับ เพิ่มขึ้นหนึ่งฮิตแล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีของท่าไม้ตายครับ เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มการติดสถานะครับให้นานขึ้นครับห้าวินาที แล้วก็ตัวนี้ครับลืมบอกไปตัวนี้มี skill buff นะ skill ที่สองครับสามารถ buff โจมตีได้ ซึ่งก็มี ability ครับคือเพิ่มเวลาการ buff นานขึ้นครับประมาณสิบวินาทีนั่นเอง แล้วก็มี skill ที่สามารถกระโดดหลบได้สองครั้งครับ ซึ่งไอ้ skill อ่ากระโดดหลบนะผมจะไม่พูดถึงเยอะนะ เพราะมันมีทุกทุกตัวนั่นแหละ พวก อ่ากระโดดหลบครั้งหนึ่งสองครั้ง ซึ่งมันมีทุกตัวผมจะไม่พูดถึงนะ ability นี้ ต่อไปครับลูเคียครับลูเคียตัวนี้ทุก skill รวมการตีธรรมดาครับ ติดไฟได้นะ พลังโจมตี skill ครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ skill killer ครับโจมตีอลันคาแรงขึ้น skill ไม้ตายครับ มีผลของการติดเผาไหม้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ skill ติดตัวครับคือเมื่อจบด่านครับจะ heal เลือดตัวเองครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของเลือดทั้งหมดนะ เมื่อจบด่าน แล้วก็ ability ติดตัวครับ ability แรกคือเพิ่มอ่า เพิ่มเพิ่มวงของการโจมตีครับ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มฮิตของ skill ครับ หนึ่งฮิต เพิ่มพลังโจมตีไม้ตายครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้คือของดีครับ คือการสถานะช็อคครับ หรือสถานะชาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อไปครับฮันนาทาโร่ครับฮันนาทาโร่ตัวนี้มี skill heal นะครับ พลังโจมตี skill ครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม skill killer ครับโจมตีอรันคาแรงขึ้น skill ไม่ตายไม่มีติดสถานะนะ skill ติดตัวครับคือลด damage ที่ได้รับครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill ability ครับก็มีเพิ่มวงในการโจมตีครับกว้างขึ้นครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีไม้ตายครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่มอัตราการ heal ครับให้ heal แรงขึ้นนั่นเองของ skill heal ส่วนต่อไปครับอิจิโกะครับอิจิโกะร่างตีธรรมดาครับและเป็นร่างที่โคตรจะเก่งเลยนะการตีธรรมดาของมันเนี่ย พลังโจมตีธรรมดาครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม skill killer ครับโจมตีอรันคาแรงขึ้น skill ไม่ตายไม่มีติดสถานะนะก็ไอ้เจ้านี่มันเป็นสายตีธรรมดาครับการโจมตีไม่ตายก็คงจะไม่ได้ใช้หรอก ส่วน skill ติดตัวครับคือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอิจิโกะตัวนี้ตีไม่ตีธรรมดาได้โคตรแรงเลยนะ ส่วน ability ครับ ability นี่ผมว่าดีมากเลยนะคือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าตัวนี้ครับเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาไปเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะรวมกับ skill ติดตัวด้วยรวมกับ ability ด้วย แล้วก็มี ability ที่เพิ่มพลังโจมตีของ skill ครับอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ของท่าไม้ตายครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเราใช้ท่าไม้ตายครับสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูได้ ก็ตัวนี้ผมว่าครบเครื่องเลยนะในการตีธรรมดาเนี่ยครบเครื่องสุดๆเลย ต่อไปครับยูมิจิกะครับพลังโจมตี skill ครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า skill killer ครับโจมตี Hollow แรงขึ้น skill ไม่ตายครับเมื่อใช้จะติดชาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ skill ติดตัวครับอันนี้คือของดีนะคือเมื่อตายไปแล้วรอบหนึ่งครับสามารถฟื้นคืนชีพมาโดยมีเลือดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของเลือดทั้งหมดก็คือว่าตายหนึ่งรอบสามารถฟื้นคืนชีพได้หนึ่งรอบนั่นเอง ดีนะ skill เนี้ย ส่วน ability ครับก็มีเพิ่มวงในการโจมตีเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีไม่ตายครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ติดสถานะช็อกครับนานขึ้น ห้า วินาที ต่อไปครับแจ็คกี้ครับแจ็คกี้พลังโจมตีไม่ตายครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด skill killer ครับโจมตี Hollow แรงขึ้น skill ไม่ตายเอ่อไม่ติดสถานะนะ แล้วก็ skill ติดตัวครับโอ้ของดีเนี่ยเพิ่มพลังโจมตี skill ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน ability ครับก็มี อ่า เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีไม่ตายครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ buff นานขึ้นครับ อยู่ราวๆสิบวินั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้านี่มีความสามารถในการ buff พลังโจมตีด้วยนะ โอเคครับ การรีวิวกาชาที่มาใหม่วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ซึ่งถ้าให้ผมดูนะ มันไม่มีตัวไหนที่ผมจะเรียกว่ามันอ่อนได้เลยนะ อ่า มายูริครับ มีท่า buff พลังโจมตี ส่วนลูเคียครับ ติดสถานะได้โคตรง่ายเลยสถานะไฟ ส่วนฮานะฮาโร่ครับ ก็มี skill heal ครับ ส่วนอาเจ้าอิจิโกะครับ ก็ตีธรรมดาได้โคตรจะแรงเลย ยูมิจิกะนี่ก็อ่าก็ดูกลางๆนะ แล้วก็แจ็คกี้ครับ ก็มี skill buff โจมตี ซึ่งถ้าให้ดูแบบตัวละครที่ดูกลางๆ ก็มีไอ้เจ้ายูมิจิกะนะครับที่ดูกลางๆหมด ส่วนตัวละครอื่นๆ ก็ถือว่าดีนะ buff ได้โจมตีแรง skill heal ถือว่าดีนะครับ และอย่างหนึ่งคือ ไอ้เจ้าสามตัวเนี้ย คนไม่ค่อยมีกันนะ ถ้าคุณเปิดได้คุณอาจจะเป็นหนึ่งในสิบหนึ่งในร้อยของคนที่มีตัวละครนี้ก็ได้นะ <laughs> แล้วก็ไอ้เจ้ามายูริครับ เป็นตัวละครเดียวเลยเลยนะ ที่ชนะทางแชทคุงครับ มายูริตัวละครนี้เลยชนะทางแชทคุงที่เป็นแชทสีฟ้าครับ ไอ้เจ้านี่ชนะทางแชทตัวเดียวเลยนะ ที่ชนะทางแชทได้ โอเคครับ คลิปวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ลิ้งดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ